เปิดมาที่ augment แรกนะครับ ผมเลือกที่จะหยิบเป็น Wandering Trainer นะครับ ความสามารถก็คือมันจะสุ่มตาให้เรา 2 อันที่อยู่ในเสานะ รอบนี้ผมได้มาเป็นตา Automata นะครับ แล้วก็ตา Watcher ซึ่งมันคืออามูมูเลยเว้ย มันคืออามูมูที่เป็นเสานะครับ ผมก็เลยคิดว่าเกมนี้ผมต้องไปเล่น Automata แบบแน่นอน 100%แน่ๆครับ แต่ว่าผมไม่มีตัว Automata ต้นเกมเลยนะ แต่ได้มาเป็นไอริเลีย 2 ดาวนะครับ ก็น่าจะเล่นแบบนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนบอร์ดกันอีกทีนู่นเลยครับ ช่วง augment ที่ 2 หรืออะไรนี่แหละ ถ้าเกิดไม่เจอผมก็ต้อง roll หาเอานะ เพราะว่าผมต้องจำเป็นต้องเล่นนะครับ เพราะว่าเสามันบางแบบนี้แล้วอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่เล่นเท่ากับเรา down augment ไป augment หนึ่งเลยนะครับ ผมก็เลยอ่ะโอเค เล่นก็ต้องเล่นวะ เพราะว่า <laughs> ลังเลเพราะว่าต้นเกมผมไม่มีตัวด้วยแหละครับ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าผมจะทำยังไงนะเกมนี้นะครับ ต้องขออภัยในประมาณครึ่งเกมแรกด้วยนะครับ โปรแกรมอัดผมมันเว้ยเสียงไม่มีนะครับ เสียงมัน bug ไปเลยหายไปเลยนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะ ก็โอเคไม่เป็นไรแล้วกัน ก็มันเลยไม่มีเสียงไปประมาณถึงรอบประมาณ stage 3กลางๆครับ เดี๋ยวก็จะมีเสียงแล้วโอเคก็ช่วง stage 2ก็แพ้มานะครับ เพราะว่าบอร์ดเราไม่ได้อัพอะไรเลยนะ เป็นบอร์ดโง่ๆเลยครับ ผมก็พยายามทำ econ มาเรื่อย เก็บตังค์มาเรื่อยนะครับ เล่น lose streak มานะ ตอนนี้ก็ lose streak ไป 3 แล้วนะครับ ก็กะจะ lose streak ยาวไปจนถึง stage 3เลย หรืออาจจะเข้า stage 4เลยด้วยนะครับเผื่อๆนะ ถ้าเกิดผมไม่เจอตัวจริงๆนะครับ ก็พยายามทำเงินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเราต้องไปหา Kog'Maw กัน แล้วก็ทำเป็น 6 Automata ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ comeback กลับมานั่นเองนะ โอเค ส่วนในรอบจบรอบ creep ของ stage 2นี้ก็ได้ของมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ จริงๆก็อยากได้กุนซูโอเค พูดถึงกุนซูก็มาแล้วครับ กำลังจะพูดว่าอยากได้กุนซูให้ Kog'Maw เพราะว่าถ้าเกิด Kog'Maw แล้วมีกุนซูมันจะเล่นยากมากครับ ที่ผมอยากจะได้ให้มันก็คือกุนซู Statikk Shiv แล้วก็อาร์คแองที่จะทำให้มันนะ Kog'Maw นะครับ แต่ถ้าเกิดได้เป็น augment ที่ 2 อย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับ นั่นก็คือไอ้ปืนของกาเบลเบดนะ ที่มันจะปั๊มเงินให้เราได้แบบจนไปถึง Malzahar 3ดาวเดี๋ยวด้วยเลย เกมนี้มีให้ดูแน่นอนครับ Kog'Maw ปั๊มเงินทุกคนโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า augment 2มันจะเป็นอะไรนะ แต่ว่าทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่ามันเป็น Gamble Blade นะครับแต่ว่ามันจะเป็น augment ในอะไรเดี๋ยวก็มารอดูเอานะครับโอเคอันนี้ผมก็ตั้งบอร์ดไปก่อนนะทำบอร์ดให้แข็งเพื่อที่จะ save เลือดขึ้นมานิดนึงนะครับได้เป็น Blitzcrank 2ดาวมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ได้มาจากในรอบ creep นะแอบดีอยู่เพราะว่าเราจะมีตัวแท้งที่มันถึกมากขึ้นนะครับ ก็น่าจะ save เลือดได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะ อย่างที่ผมเกริ่นไปนะครับ นั่นก็คือ augment นี่เลย All That Shimmer นั่นเองนะครับ ก็จะให้เราเลือก 3 อย่างที่เป็นartifact ที่ปั๊มเงินได้นะครับ ผมเลือกที่จะหยิบเป็นดาบ Gobble Blade นะ เมื่อกี้ผมอาจจะพูดว่าเป็นปืน Gobble Blade ใช่ไหมอันนั้นต้องพูดผิดนะครับผมขออภัยแล้วก็เป็นดาบนะดาบ Gobble Blade นะครับโอเคก็ได้มาแล้วก็เดี๋ยวมา หาของให้ Kog'Maw อีกชิ้นหนึ่งที่อยากได้ก็จะเป็นนี่เลยครับอาร์คแองนั่นเองอย่างที่บอกไปนะ บอกเลย Kog'Maw เรามันเสกตังค์รัวๆเว้ยรอบหนึ่งนี้ได้ประมาณ 3-4 บาทเลยนะคือรวยจัดเลยอะเกมเนี้ยทุกคนเดี๋ยวดูได้เลยครับก็อันนี้ผมพยายามขึ้นเวลไปก่อนเพื่อที่จะไปหา Kog'Maw ในช่วงเวล7นะถ้าเกิดไม่เจอเลยผมก็น่าจะต้อง roll ในช่วงเวล7ก่อนนะหา Kog'Maw สัก2ตัวเพราะว่าผมมี dupe อยู่อันหนึ่งนะเดี๋ยวก็จะ dupe ให้ Kog'Maw เป็น2ดาวในช่วงเวล7แหละแต่ถ้าเกิดเจอก่อนก็จะดีนะครับแต่ไม่เจอก็ต้องไปหาในเวล7นะ มาจนถึงตอนนี้นี่ footage คลิปผมนี่เริ่มกลับมามีเสียงสักทีนะครับนี่นะก็ถึงตอนนี้ผมเวล7เรียบร้อยแล้วนะรอบพีผมได้มาเป็นของแท้งนะครับก็ได้ Kog'Maw มาแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวจะ roll เพิ่มนะหา Kog'Maw 2ดาวให้ได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเล่นแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าตั้งบอร์ดไม่ทันนะผมพยายามแบบแก้โปรแกรมอยู่ตอนที่เล่นนั่นแหละมันเลยเล่นไม่ทันนะครับได้มาแค่นี้จริงๆก็เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน roll Kog'Maw 2กันดีกว่านะครับถ้าเกิด Kog'Maw 2ได้บอกเลยมันจะแบก damage เราไปจนถึงเวล10ได้เลยเว้ยทุกคนแล้วมันก็จะปั๊มตังค์ให้เราได้เยอะมากนะใส่ของแบบนี้นะครับเดี๋ยวรอดูได้เลยทุกคน มาครับได้เวลา roll แล้วตอนนี้ Kog'Maw เราต้อง2นะขาดแค่ตัวเดียวเว้ยเพราะผมมี dupe อยู่อ่ะผมต้องหาให้เจอให้ได้นะแล้วดวงดีด้วยครับเจอเคทลินในช่วงเวล7คือบอกเลย damage เรายิ่งพอเข้าไปใหญ่เลยครับเพราะ damage ของเคทลินมันเยอะมากพอที่จะแบกบอร์ดเราได้เลยนะเว้ยโอเคนี่ผมได้ Kog'Maw 2มาเรียบร้อยแล้วนะก็นี่เลยครับบอร์ดนี้เลยที่จะเล่นไปจนถึงประมาณเวล9เลยนะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนตัวกันอีกทีในช่วงเวล9แหละผมน่าจะ skip เวล8ได้เลยเพราะว่าบอร์ดเนี้ยแม่งเก่งจริงเว้ยแล้วยิ่งถ้าเกิดผมได้Malzahar มาเร็วคือบอกเลย win streak ยาวแน่ทุกคนรอดูได้เลยหลังจากนี้คือ chill และ Kog'Maw เสกเงินเรื่อยๆแน่ๆครับแต่ว่า damage ก็อาจจะน้อยนิดหนึ่งนะเพราะว่าเรายังไม่มีอาร์คแองนะครับเห็นไหมรอบนี้ผมได้มา1บาทแล้วนะครับได้อีกบาทหนึ่งแล้วเห็นไหมรอบนี้ <laughs> 3 บาทแล้วเนี่ยทุกคนดูดิไอ้เชี่ยคือแบบรวยจัดบอกเลยแม่งเสกอีกแล้ว4บาทแล้วเนี่ยทุกคน5บาทแล้วอะ5บาทแล้วครับ6บาทแล้วรอบนี้ยังไงจะสุดที่กี่บาท7บาทไปแล้วครับรอบนี้8บาทเข้าไปแล้วไอ้เชี่ยรอบนี้ผมได้8บาทเลยเว้ยคือแบบ what the <laughs> ตอนที่ผมเล่นนี่คือผมนั่งนับอยู่นะเว้ยแล้วแบบคือแบบบ้าจัดอะไอ้วะรอบนี้ได้ไป8บาทเลยนะ เราต้องทำ econ ถึงกี่รอบอะถึงจะได้8บาทอะทุกคนอันนี้คือรอบเดียว Kog'Maw เสกเงินให้ผมได้8บาทอะถ้าเกิดได้เกมเบอร์เบดมาเล่น Kog'Maw ได้เลยครับแต่เกมนี้ผมเล่นง่ายเพราะว่าผมมีไอตัวของ ตาของไอ้นี่ด้วยแหละ Automata นะครับมันก็เลยเล่นง่ายนั่นเองนะแต่จบรอบคลิปรอบนี้มาผมไม่ได้ล็อตเว้ยคือแบบเริ่มเซ็งและไม่ได้เป็นอาร์คแองให้ Kog'Maw สักทีผมเลยตัดสินใจทำเป็นโชจินให้เคสเลนเลยดีหรือเปล่านะครับแอบคิดอยู่เอาไงดีทำเป็นชิปแล้วกันหน่อยๆก็ทำเป็นชิปเอาก็ได้เพราะว่าชิปมันถ้าเกิดตีครบ3รอบอะมันจะช็อตไฟฟ้าใช่ปะแล้ว Kog'Maw มันคือตีเร็วอยู่แล้วมันก็ช็อตได้รัวๆผมเลยคิดว่าอะทำชิปก็ได้ไม่ได้อาร์คแองก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำชิปเอาละกันก็น่าจะตีเร็วขึ้นมากด้วยนะครับเพราะว่า ไอตัวของซาดิชิปเนี่ยมันได้ความเร็วโจมตีด้วยนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า Kog'Maw ผมจะปั๊มเงินต่อรอบได้กี่บาทนะครับเดี๋ยวมานับกันรอบนี้จะได้สักกี่บาทนะขอให้ได้รอบละ3บาท4บาทนี่คือเวอร์แล้วเว้ยทุกคนผมได้10ได้ชิวๆแน่ๆเดี๋ยวมาดูกันรอบนี้ได้กี่บาทนะครับโอเคมันก็เก็บ stack ขึ้นคุณซูมาก่อนนะยิ่งมันตีแล้วเท่าไหร่มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ drop มากขึ้นเท่านั้นแหละครับโอเคไอ้ยิ่งเป็นบอร์ดที่แบบยื้อได้นานๆนี่คือแบบว่าสบายจัดอันนี้ได้มา2บาทแล้วนะทุกคนรอบนี้2บาทแล้วครับหรือว่าจะได้แค่2บาทรอบนี้ โอเคได้แค่2บาทนะครับรอบนี้ มันก็แล้วแต่ดวงนะเซน drop เงินของ Gamble Blade มันอยู่ที่ 5% นะครับยิ่ง Kog'Maw มันตีเร็วเท่าไหร่มันก็จะแบบคูณเปอร์เซ็นต์มากยิ่งขึ้นนั่นแหละรอบนี้ได้มาแค่2บาทนะมันก็แล้วแต่ดวงนะครับบางรอบดวงดีอย่างที่รอบที่แล้วเห็นไหมทุกคนได้ไป8บาทเลยโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันครับบางมินิสาผมเลิกเป็นอะไรนะก็น่าจะอยากได้เป็น combat นะครับดีสุดนะ ไอ้ทั้ง3อันนี้ยังไม่ใช่คำตอบเท่าไหร่นะครับโอเคน่าจะเป็น power shield หรือเปล่าอ่ะหยิบเป็น power shield นะครับความสามารถก็คือจะทำให้บอร์ดเราถึกขึ้นนั่นเองในตอนที่มีโล่นะแล้วถ้าเกิดเลือดเหลือครึ่งหนึ่งมันก็จะแจกโล่นั่นเองนะครับโอเคอันนี้ผมเวล8เรียบร้อยนะก็น่าจะ roll นิดหนึ่งไหมหรือว่าทำยังไงดีคิดอยู่นะครับหรืออาจจะ skip เวล8ไปเวล9เลยดีโอเคเอาไอโคไปลงก่อนแล้วกันนะครับเพิ่มเป็น Firelight ขึ้นมานะผมเป็น4 Watcher ด้วยแหละมันก็เลยบอร์ดเรามันก็เลยถึกใช่เป็น4 Watcher นะครับมันได้เสามาฟรีๆอ่ะเราลงแค่ตัวโง่ๆไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อามูมูนะผมเลยลงไปเป็นไอตัวของวาลาดิเมียแล้วก็ สกาไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจากวาลาดไปเป็นกาเลนนั่นเองนะถ้าเกิดผมเจอนะครับแล้วก็สกานี่ผมน่าจะเล่นยาวนะเพราะว่ามันเป็น Firelight ด้วยเดี๋ยวผมอาจจะใส่เอ็กโคไปด้วยหรือเปล่าแต่ว่าสกามันดีสุดใน Watcher แล้วครับที่ผมจะเล่นนะลองจากกาเลนนะครับโอเคก็น่าจะไปเล่นเป็นสกาแล้วแหละอีกตัวหนึ่งก็น่าจะกาเลนอย่างที่บอกไปนะ จากที่ scout ดูนะครับผมดูแล้วว่าบอร์ดผมน่าจะสู้ได้หมดนะอาจจะมีแพ้แค่บางบอร์ดนะครับก็เลยคิดว่า skip เวล8เลยแล้วกันก็ตอนนี้อัพเวลมาได้20กว่าหน่วยแล้วนะครับขาดอีก50กว่าก็จะขึ้นเวล9ได้เลยนะแล้ว Kog'Maw มันก็เสกตังค์ให้เราเรื่อยๆครับรอบหนึ่ง 3-4 บาทคือเก่งแล้วครับอย่างที่บอกรอบนี้ก็ได้มาประมาณน่าจะ2บาทมั้งที่ผมเห็นนะโอเคได้ประมาณนี้ครับ 2-3 บาทได้อยู่ก็แล้วแต่ดวงนะมันก็แล้วแต่เปอร์เซ็นต์แล้วครับยิ่งบอร์ดยื้อได้นานก็คือจะยิ่งได้เยอะแหละบอร์ดไหนที่แบบถึกๆหน่อยก็คือชิลอ่ะบอกเลย <laughs> รอบนี้ได้มา2บาทแล้วครับโอเคได้กี่บาทรอบนี้โอเคยิงเรื่อยๆครับแต่ว่ามัน damage จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะหา damage จาก Anomaly ให้ Kog'Maw นะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะเลือกไปอะไรนะครับจบรอบนี้นะโอเครอบนี้ได้ประมาณ 3-4 บาทเลยนะนั่นแหละครับตามคาดเลยและนี่แหละครับ Anomaly ที่เราจะทำให้ Kog'Maw แน่ๆนั่นก็คือ The Finisher นะครับความสามารถก็คือจะ delete ไอตัวที่เลือดเหลือประมาณ 15% ทิ้งไปเลยนั่นเองนะครับแล้วรอบนี้คือเรา high roll จัดเลยครับ shop รอบนี้คือได้ Malzahar มานะครับผมเลยคิดว่าโอเค roll หา Nocturne ก็ได้วะยอม roll สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าอยากจะตั้งเป็น 6Automata นะเพื่อที่จะ win streak ต่อนั่นเองตอนนี้ผม win streak 8 แล้วครับผมอยากจะชนะต่อนะและเรียบร้อยครับได้มาแล้ว Nocturne ก็จะเอาแอคโคกับลอริสออกไปนะครับใส่ไปเป็น Malzahar แล้วก็ Nocturne ได้เป็น 6Automata 4 Watcher แล้วครับตอนนี้ บอร์ดเอาเวอร์จัดเว้ยจากที่ไป scout ดูคือไม่มีใครชนะเราได้แน่ Kog'Maw ผมก็ปั๊มเงินชิวๆรัวๆเลยตอนนี้ขาดอีกแค่20กว่าบาทเพื่อที่จะขึ้นเวล9นะครับเวล9นี่ผมอาจจะ skip ไปเลยด้วยซ้ำนะเลือดเราเหลือ65เว้ยผม skip เวล9ได้แน่ๆไปเวล10หา5บาท3ดาวตามแผนแล้วเลยแล้วทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะครับว่ารอบนี้คือ Malzahar นั่นเองเดี๋ยวมาดูเส้นทางการ roll Malzahar กันดีกว่าบอกเลยมีร้อนแน่ๆถ้าเกิดผม roll ไม่ฮิตนะครับเกมนี้ทำมาดีจะจัดเลยนะโอเคอันนี้เจอเป็นบ้านของโดมิเนเตอร์เดี๋ยวดูกันว่าจะไหวไหมนะครับ Win streak ได้ต่อเนื่องเลยครับตอนนี้ก็น่าจะขึ้น9เลยนะจบรอบนี้นะครับก็น่าจะหาการเล่นนิดนึงเพราะว่าอยากจะอัปเกรดบอร์ดแล้วนะเป็นไอตัวของวลาดมานานและดาวเดียวด้วยนะครับแม่งแทงไม่ไหวแล้วตอนนี้เหมือนแบบตัวโง่ๆตัวหนึ่งผมเลยคิดว่าหาการเล่นเพื่อที่จะเปิดอีมิสซี่ด้วยดีกว่านะครับอันนี้ผมเก็บไว้มาไว้แล้วได้เป็นการเล่นเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าผมจะ roll ต่อเลยหรือเปล่านะหรือว่าจะขึ้นเวล10เลยดีไว้นี่ผมเอาไปลงก่อนเพราะว่าติดเป็น Enforcer คู่กับเคสลินนะครับแต่จริงๆก็เป็นแค่ trade board เฉยๆแหละไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกครับโอเคก็น่าจะไม่ roll แล้วนะน่าจะไปต่อเลยนะครับไม่น่าจะ roll และน่าจะไปเวล10เลยเพื่อที่จะหา5บาท3ดาวนั่นเอง Kog'Maw น่าจะแบกให้ได้อยู่นะครับในรอบ stage 5เนี่ยและยิ่งมันเป็น6 Automata ด้วยครับทุกคนมันถึกแล้วก็มี damage ด้วยผมว่ามันก็น่าจะไหวไปจนถึงเวล10ได้เลยชิวๆแน่ๆนะที่คิดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในรอบ stage 5ผมจะยังสามารถ win streak ต่อได้หรือเปล่านะแต่ว่าจากที่ไปดูบอร์ดคนอื่นแล้วมันจะมีบางคนนะครับที่อัปเกรดบอร์ดจนเขาฮิตหมดทุกตัวแล้วผมก็น่าจะแพ้บอร์ดพวกนั้นแหละครับเขาแบบ roll หมดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมก็น่าจะแพ้บอร์ดพวกนั้นแหละก็เรายอมเอาเลือดไปแลกนะแพ้สักประมาณ 2-3 รอบได้อยู่นะก็จะมีเลือดพอที่จะไป roll หา Malzahar 3ดาวได้แน่ๆนะครับโอเคอันนี้บอร์ดนี้ก็ยังน่าจะไหวอยู่นะครับแผงหลังเขาน่าจะยังไม่สามารถมี damage พอที่จะปิดตัวหน้าเราได้นะอย่างที่บอกเลยครับ6 Automata มันถึกมากเว้ยมันมี damage ด้วยแล้วมันก็ถึกมากอะแล้ว Kog'Maw เราคือแบบเสกเงินได้ด้วยอะมันค่อนข้างจะ perfect พอสมควรเลยนะเฮ้ยสรุปแล้วสู้ไม่ได้นะครับบอร์ดนี้คือเขาฮิตหมดแล้วนะเขาแพ้ไปนะครับรอบนี้โอเคผิดคาดนะทีแรกก็กะว่าชนะได้อยู่แต่ก็แพ้ไปไม่เป็นไรครับอันนี้เจอเป็นบ้านของ Family นะครับบอร์ดเขาคืออาจจะไม่ไหวกับเราหรือเปล่าบ้านนี้เพราะว่าเขาไม่ค่อยมี damage แผงหลังเท่าไหร่หรือเปล่านะครับซิลโก้2ดาวไม่มี damage เท่าไหร่นะมีแต่ตัวเร่ง cast นะครับไม่น่าจะปิดพวกตัวแท้งผมได้นะแล้ววายเขาเข้ามาถึงแผงหลังครับแต่ว่าไม่ไหวอยู่ดีหรือเปล่าครับรอบนี้ Kog'Maw ผมปิดไปเรียบร้อยครับโอเค ก็ระหว่างทางคือปั๊มเงินได้เรื่อยๆด้วยนะครับจาก Gamble Blade เลยเป็นเครื่องผลิตเงินชั้นดีเลยเว้ยทุกคนเป็นอีกหนึ่ง comp ที่ผมค่อนข้างจะชอบจะจัดเลยแต่ว่า win condition มันค่อนข้างยากหน่อยนะต้องได้ทั้งตา Automata แล้วก็ได้ทั้ง Gamble Blade แบบเนี้ยมันค่อนข้างจะยากอยู่พอสมควรเลยโอเครอบนี้ผมได้มาเป็น Malzahar 2ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้เวลาและหาตัวกันนะ มอดก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมจะเก็บไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันเปิด trade Dominator คู่กับไอตัวของบีทแข้งด้วยนะครับมอดก็เป็นอีกหนึ่งตัวเหมือนกันที่ผมจะเก็บนะก็เอามาเล่นมาแบกได้ในช่วงเวล10นี่แหละโอเคก็นั่นแหละครับเดี๋ยวรอบ creep ก็จบไปเสร็จผมก็จะ roll เลยครับอาจจะ roll หมดตัวเลยเพื่อที่จะหา Malzahar ให้ได้เยอะที่สุดนะจากที่ไปดูและ3คนสุดท้ายของเราไม่มีใครเล่นแน่นอนครับ Malzahar ไม่ถ้าเกิดเขาไม่แบบมา scout board เราบ่อยๆแล้วดูเพื่อที่จะ grief เรานะเขาไม่น่าจะตัดเรานะครับโอเครอบนี้ได้เวลา roll ครับ Malzahar 5ตัวครับตอนนี้ Malzahar 6ตัวเรียบร้อยครับกับมอดอีก2ตัวพยายามเก็บตัวที่จะ เป็น5บาทไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะตัดตัวจำนวนใน pool ออกนะมีโอกาสเจอมากขึ้นนะครับตัวที่เราต้องการนะโอเครอบนี้ได้มาเป็น7ตัวแล้วครับขาดอีกแค่2ตัวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดไม่เจอจริงๆผมอาจจะต้องขายบอร์ดว่ะทุกคน เงินเริ่มหมดแล้วนะครับโอเคส่วนมอดนี่ผมไม่อยากจะขายมันนะเพราะว่าผมอยากจะให้มันแบกนะครับโอเคได้มอดเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะโอเค roll ครับ มาไหมการเล่นไม่เอาครับไม่น่าจะสนใจไปต่อครับโอเคไม่เจอแล้วครับตอนนี้ผมตัดสินใจขายมอดไปเลยผมเลือกที่จะเอาเป็น Malzahar ก่อนนะครับแล้วมอดออกโคตรบ่อยแต่ว่าไม่เอาครับเชดลินนี่ผมก็ไม่เอานะเพราะว่าบ้านนี้เขาเล่นเป็นตำรวจนะครับยังไงเราก็ไม่ฮิตแน่นอนอันนี้ผมน่าจะหยิบเป็นโชจินเพื่อที่จะใส่ให้ Malzahar นะครับ ผมจะใส่เป็น3ชิ้นนี้เลยกัน Malzahar ตายด้วยนะแล้ว Malzahar เราเอาจัดบอกเลยตอนนี้นะครับ6 Automata คือมันเริ่มมี damage แล้ว Malzahar เรา2ดาวแล้วด้วยนะครับโอเคบ้านนี้เหลือเลือด60กว่าครับกับเลือดเราอยู่ประมาณ40ผมว่าต้องฮิตเว้ยไม่ฮิตคือจบแล้วแหละโอเคขาดอีกแค่ตัวเดียวทุกคนตอนนี้จะมาหรือยัง อาจจะต้องขายบอร์ดเลยไหมอาจจะอยากฮิตรอบนี้เลยหรือเปล่านะครับยังไง ยังไงดีขายฮิตลินทิ้งไปครับแล้วก็ขายตัวที่ไม่ใช้ทิ้งขาด Malzahar ตัวเดียวเว้ยทุกคนไอ้ชิบมายังวะ ยังครับทุกคนโอ้ยขาดอีกสองไอ้ขาดอีกแค่ตัวเดียวไอ้แค่ขายบอร์ดไปเลยเจ๊3ตัวแต่ว่าไม่เก็บนะครับ เจอไหม ยังไม่มาไอ้ผมโดนเกมเล่นแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ผมโดนเกมเล่นแล้วหรือเปล่าครับตัวสุดท้ายร้ายที่สุดคือเรียบร้อยครับไม่เจอนะรอบหน้าไม่เจอคือผมมีโอกาสแก้ตัวหรือเปล่าเนี่ยเลือดเหลือ40รอบนี้ผมอาจจะโดนเต็มบอร์ดนะครับเลือดน่าจะลดประมาณ20ได้เลยมั้งเนี่ย เลือดผมน่าจะลดประมาณ20เลยเพราะว่าโดนเต็มบอร์ดแน่ๆเราขายบอร์ดทิ้งแล้วครับทุกคน ยังไงรอบนี้โดนไปเท่าไหร่18ครับ เหลืออีกโอเคเหลือ22ครับ2ชีวิตได้อยู่2ชีวิตผมยังมีโอกาสแก้ตัวรอบหน้าครับไอ้เชี่ย Malzahar ตัวเดียวเว้ยมันจะไม่ออกจริงเหรอ <laughs> จะไม่ออกจริงเหรอยังไง เก็บ5 บาทนะครับ roll ครับ มายังมาหรือยัง roll ครับ roll ตังค์จะหมดแล้วไอ้ตังค์หมดแล้ว15 บาทสุดท้ายครับมีโอกาส roll ประมาณ3รอบอีก2รอบสุดท้ายยังไม่มาอีก2รอบโอ้โหไอ้เหี้ย มันก็ยังไม่ออกไอ้เชี่ยคืออะไรวะเนี่ยโอเคแต่ว่าตอนนี้เหลือ2คนแล้วนะไอ้ที่3ตายไปแล้วนะครับเล่นเป็น Enforcer นะเคสดินน่าจะไม่ฮิตนะครับบอทที่1เขาไปไกลแล้วอ่ะก็เลยโดนปิดไปนะ แต่ว่า Malzahar ผมตัวเดียวเว้ยไอ้เหี้ยมันจะไม่ออกจริงเหรอวะแล้วผมจะโดนเต็มบอร์ดเลือดตายถึง22วะเนี่ยยังไงทุกคน ยังไงจะรอดหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่ายังไงจังหวะนี้ไอ้เหี้ยขาดแค่ตัวเดียวอ่ะไอ้เกมมันเอาผมสุดว่ะ ตายปะวะ เลือดลดเท่าไหร่ เหลือ2หน่วยครับทุกคนไอ้เหี้ยลุ้นรอบวง ลุ้นรอบวงครับถ้าเกิดไม่ออกคือจบละเกมผมจบละไอ้เหี้ยผมไม่มีตังค์พอที่จะ roll แน่เว้ยผมอาจจะต้องเก็บตัว5บาทมานะรอบนี้นะครับ เก็บตัว5บาทมาเพื่อที่จะเอาเงินไป roll ต่อนะครับถ้าเกิดมีตัว6บาทผมก็จะเก็บนะครับแต่ไม่มีนะโอเค ไอ้เหี้ยเลือดเหลือแบบ2อ่ะ เลือดเหลือ2 Malzahar ตัวเดียวยังไงตอนนี้ มีโอกาส roll ประมาณ3รอบเว้ย1 2 3เรียบร้อยเชี่ยสักที <laughs> shop สุดท้ายไอ้เชี่ยมันเอาผมสุดเลยเว้ยคือถ้าเกิดผมไม่เจอ shop นี้ผมหมดแล้วแล้วผมแพ้แน่ โอเค ไอ้เชี่ยตอนผมตัดนี่ผมยังลุ้นอยู่เลยนะแต่ผมนึกว่าแม่งจะไม่ฮิตซะแล้วนะครับ <laughs> เชี่ยตัวสุดท้ายร้ายที่สุดมันเล่นเอาเงินผมไปประมาณ50บาทได้เลยมั้งโอเครอบนี้คือ Malzahar ได้โชว์อีกหลายรอบแน่ครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเลือดเหลือ60กว่าเลยเขาน่าจะทำ5บาท3ดาวมาสู้เรานะ ดีนะครับที่เขาไม่ตัดเรานะอันนี้คือที่เขาไม่เจอก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ถือว่าเรายังดีอยู่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยเกือบแล้วทุกคนไอ้คือแบบเฉียดจัดอะ เหลือตังค์แค่บาทเดียวอะมันไม่มีตังค์พอที่จะโลแน่เว้ยรอบเมื่อกี้เนี่ยคือแบบหยาบมากโอเค เลือฝั่งข้ามน่าจะเล่นได้ประมาณ 3-4 ชีวิตเลยนะ Malzahar ผมได้โชว์อีกยาวแน่ครับโอเคเดี๋ยวก็มาดูกันว่าเขาจะทำ5บาท3ดาวได้ไหมอันนี้เขาขายบอร์ดแล้วนะครับผมไม่ตัดนะแลกกับที่เขาไม่ตัดเรานะครับก็สลับกันถือว่าช่วยๆกันได้โชว์นะครับ <laughs> อยากรู้ด้วยแหละว่า Mord กับ Malzahar ใครจะชนะนะครับ แต่ให้ผมเดานะผมว่า Mord ชนะเว้ย Malzahar แม่งจ้องแก๊งมากจากที่ดูๆแล้วอะ <laughs> skill คือมันไม่ได้แบบเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะ ไม่รู้นะต้องรอดูครับถ้าเกิดเขาทำได้ก็ได้เห็นแน่ทุกคนเนี่ยมารอดูกันว่าจะมาหรือเปล่านะครับ Mord เขาขาดอีกแค่ไม่กี่ตัวเองแต่ว่าเงินเขาหมดแล้วนะครับ โอเค รอบนี้ Malzahar ผมมา damage ประมาณ10,000 กว่านะคือ skill มันเนิบๆมากเลยเว้ยไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาขนาดนั้นนะ Malzahar 3ดาวนะ โอเคอันนี้ผม roll เพื่อที่จะ ให้ตังค์หมดเล่นๆนะอันนี้รอบนี้เขาไม่รู้ว่าจะ hit mod ได้หรือยังนะขาดอีกแค่3ตัวเท่านั้นนะครับ ลุ้นเหมือนกันตอนที่ผมเล่นคือผมลุ้นเหมือนกันว่าอยากให้เขาฮิตนะเพราะว่าผมอยากจะเห็น mod ปะทะ Malzahar นะโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอไหมแล้วฝั่งตรงข้ามนะ มาครับมาลุ้นกันว่าจะได้เห็นหรือเปล่านะครับ mod 3 vs Malzahar 3เอาจริงๆคือผมอยากเห็นมากเว้ยคือเล่นเซตนี้มาตั้งแต่ต้นนะผมยังไม่เจอแบบว่าทำ5บาท3ดาวปะทะกันเลยนะเว้ยยังไม่เจอสักเกมผมเล่นมาประมาณหลายร้อยเกมแล้วนะ หาคอนเทนต์มาก็เยอะนะครับไอ้พวก5บาท3ดาวอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่เจอแบบคนทำ5บาท3ดาวมาชนกับผมได้สักทีอ่ะอยากเห็นจะจัดเลยคือจะรู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะภาพนะครับเคยทำได้ไปล่าสุดก็รอบนู่นเลยครับเซต11เลยที่แบบทำ5บาท3ดาวชนกันนะเพราะว่าในช่วงเซต11ของ TFT คือแม่งรวยจะจัดเว้ยแต่ละคนคือทำ5บาท3ดาวกันเป็นว่าเล่นเลยเซตนั้นนะโอเครอบนี้เขายังไม่เจอแล้วครับขาดอีก3ตัวเองผมไม่ได้ give พอนะเว้ยไม่ได้ตั้งใจจะ roll หา give อะไรด้วยคือแบบอยากให้เขาฮิตอะเห็นว่าตังค์ผมยังเหลือ20กว่าบาทเลยคือผมไม่ roll แล้วผมอยากให้เขาฮิตแต่เขาไม่ฮิตนะเหมือนดวงเขาจะมานะอันนี้นะครับ โอเคก็ลุ้นกันว่าเขาจะมาไหมนะแต่ว่าตังค์ไม่น่าพอครับทุกคน มันขาดมันมีอีกประมาณ2ชีวิตอะแต่ว่า mod ต้องใช้ประมาณ15บาทเลยนะขาดอีก3ตัวครับ เห็นปะตังค์ไม่น่าพอแน่เลยเราน่าจะได้โชว์คนเดียวนะเดี๋ยวรอบนี้ผมเลือกที่จะถอดของทิ้งไปเลยนะครับแล้วมาดูว่า Malzahar 3ดาวตัวเปล่าๆจะสามารถชนะไอตัวของ mod 2ตัวแบบของเต็มได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมารอดูเอารอบนี้ว่าจะเป็นยังไงนะ <laughs> ผมบอกเลยว่าลุ้นเลยทุกคนผมให้ลุ้นเลยเฮ้ยไม่ใช่ให้ลุ้นดิผมให้เดาเลยว่ามันจะเป็นยังไงบอกเลยว่าได้ลุ้นเยี่ยวเหนียวแน่ที่ผมจะพูดนะเมื่อกี้พูดผิดนะขออภัย <laughs> ดูดิทุกคนไอ้เจ้า Malzahar ตัวเปล่าครับ cast มา1รอบ mod ผมเหมือนสกิดครับยังไงไม่ตายนะแต่โดนทุบแล้ว Malzahar 3ดาวเราผมเลือดล้นแล้วครับว่าจะรอดปะวะที่ผมจะเอา Edge of Night ใส่ให้มันเว้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกลัวตายแล้วครับเราไม่มีชีวิตแล้วนะเราเหลือชีวิตเดียวนะครับไม่งั้นแพ้แน่ นี่คือกึ่มจัด Malzahar ตัวเปล่าเพื่อโดน mod ทุบจะตายเมื่อกี้3ดาวหรือเปล่าเนี่ยมึง <laughs> โอเคเดี๋ยวรอบนี้ใส่เป็นแบบไอ้นี่กันทุกคนใส่ของแท้งดูรอบนี้ว่าจะเป็นยังไงนะดูกันนะครับเสียดายนะฝั่งตรงข้ามก็ลงไม่ฮิตนะครับขาดหมดอีก3ตัวเงินเขาไม่พอนะครับเสียดายจัดเลยอยากเห็นมากๆเลย5บาท3ดาวชนกันเนี่ยแต่ว่าเขาขาด3ตัวเลยอะผมไม่ได้ give นะเห็นว่าตังค์ผมมี40บาทเลยไม่ตั้งใจจะ roll give ด้วยคืออยากเจอนะครับแต่ว่า เซ็งอ่ะตอนเล่นคือเซ็งจัดเลยโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงครับ Malzahar แท้ง3ดาวกับ mod ของแน่นๆ2ตัวครับ BS แต่ละ BS ด้วยนะแต่ละตัวนะครับมีนะชอทั้งคู่ด้วยอ่ะ <laughs> โอเค มาซาฮาผม cast มาแล้วครับแต่ skill เหมือนสกิดนะครับ3ดาวตอนนี้โดน mod ผมลุมทุบครับแต่ว่าได้เปรียบตรงเลือดเยอะนะพอ3ดาวแล้วเรียบร้อยครับชนะมาได้นะเกมนี้ เสียดายจริงๆเสียดายอยากเห็นมากเลย Malzahar 3ปะทะ mod 3นะครับไม่งั้นคือแบบเฟี้ยวจัดเลยคลิปนี้นะแต่ว่าไม่ได้แล้วครับโอเคก็ไม่เป็นไรประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าเกิดเจอ comp แบบนี้สามารถลองเอาไปเล่นกันได้เลย Gamble Blade กับ Kog'Maw คือรวยจัดทุกคนบอกเลย ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยอย่าลืมนะ ทุกคนแล้วก็ขอบคุณมากๆ ตอนนี้ sub ผมถึงหมื่นแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยจริงๆนะครับ แล้วก็ใครที่ดูถึงนี้ก็ขอบคุณจริงๆ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ PC Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า 5 ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน